สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พอดีผมไปเห็นเหรียญ1บาทช้างสามเศียรร.6นะครับในกล่องเก็บเหรียญนะครับก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักนิดนะครับพร้อมข้อมูลครับ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ในการสะสมเหรียญนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวงการมานานแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงจะทราบข้อมูลเหรียญนี้ดีอยู่แล้วครับ เหรียญนี้นะครับผมก็ได้มาสักพักแล้วครับเป็นปีแล้วนะครับตอนนั้นที่ได้มาก็ 3,000 กว่าบาท 3,000 นิดๆนะครับซึ่งก็เป็นเหรียญปี 2459 นะครับซึ่งเป็นเหรียญปีที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับ เหรียญปีที่ค่อนข้างหาง่ายเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงมีอยู่2ปีนะครับก็คือ 2459 กับ 2460 นะครับซึ่งผลิตเยอะ แน่นอนว่าเหรียญปี 2459 หาง่ายนะครับหาค่อนข้างง่ายแต่ว่าเหรียญในมือผมตอนนี้ที่เป็นเกรด 62 เนี่ยครับมีผิวนะครับถือว่าหายากกว่าเหรียญผ่านใช้ผ่านล้างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ผ่านล้างที่เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับก็จะราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 750-850 บาทนะครับแล้วแต่ลวดลายความคมชัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่มีผิวแบบในมือผมเนี่ยนะครับหลักพันบาทแน่นอนต่อให้เป็นเหรียญตัวเปล่าไม่อยู่ในตลับแบบนี้เนาะ อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้ข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับราคาด้วยนะครับของเหรียญช้างร.6นะครับปี 2459 ครับ เหรียญปี 2459 นี้นะครับจำนวนผลิตก็คือ9ล้านกับอีก 80,000 เหรียญนะครับแน่นอนว่าผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีนะครับเหรียญจำนวนมากก็อาจจะถูกหลอมไปหรือว่าผ่านสงครามโลกมาก็หายไปไหนบ้างแล้วก็ไม่ทราบ ไม่น่าถึง9ล้านกับอีก 80,000 แน่นอนแต่ก็ยังคงเหลือเหรียญนะครับจำนวนหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะมีจำนวนมากพอสมควรมาถึงปัจจุบันนะครับ ราคาในหนังสือคู่มือนะครับสภาพ EF ตัวผ่านใช้ปกตินี่ก็อยู่ที่ราวๆ 1,500 ถึง 2,000 บาทอันนี้ตามหนังสือเนาะราคาตามหนังสือนะครับ แต่ว่าที่ขายจริงในวงการตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ750 บาท 800 บาทไม่เกินนั้นนะครับ ส่วนราคาตัวที่เป็นสภาพ MS 6 64 นะครับของเกรด B 2459 นะครับผมว่าช่วงนี้ก็คงไม่ควรที่จะเกิน 8,500 ถึง 9,000 บาทนะครับเนาะสำหรับท่านที่กำลังจะหามาสะสมเน้นย้ำว่าเฉพาะปี 2459 นะครับรวมถึง 2460 ซึ่งหาง่ายนะครับก็ไม่ควรเกิน 8,500 ถึง 9,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นปีอื่นนะครับเช่น 2456 2457 2461 นะครับ3ปีเนี่ยจะเป็นปีที่หายากนะครับอันนี้ราคาทะลุหลักหมื่นแน่นอนนะครับต่อให้เป็น MS 62 ก็ตามนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับเหรียญผมปี 2459 MS 62 นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 นิดๆก็ถือว่าถูกต้องสมราคาแล้วนะครับประมาณนี้แล้วสมเหตุผลแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการหาเหรียญช้างรัชกาลที่ 6 มาสะสมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ